ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ซังซ่าจะมาตอกกระดุมเป็นกระดุมกางเกงทั่วไปนะคะ ส่วนมากจะเป็นกระดุมยีนนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย นะคะเขาจะเป็นชุดเขาค่ะ มาค่ะซังซ่าจะมาสอนวิธีตอกกระดุมนี้นะคะ กระดุมยีน ง่ายๆค่ะ มันจะมีสีเงินกับสีทองค่ะ สีเงินกับสีทองนะ จะมีแล้วแต่มันจะมีสองสีค่ะ ที่ว่าซังซ่าทำให้ลูกค้าแล้วทีนี้ส่วนมากมันจะมีเขาผลิตมาสองสี มาค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวล็อกข้างล่างค่ะ อันนี้ก็ไม่แพงนะคะ ถุงหนึ่ง20 บาทก็ได้เป็น100 ชิ้นนะคะเนี่ย ค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ กระดุมลูกค้าหลุดค่ะ เห็นไหมคะ ใส่รูเดิมนะคะ ก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าลูกค้าอ้วน แต่ว่าอ้วนไม่เยอะอะไรเงี้ย เลื่อนไปหน้าไปหลังได้นะคะ เพราะว่าไม่ทำให้อะไรนะเขาเรียกอะ ขยับตะขอเวลาลูกค้าบอกว่ามันนิดเดียวขยับออกให้หน่อยมันแน่นอะไรเงี้ยเราก็มาเปลี่ยนรูใหม่ข้างนอกริมๆนี้ก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันหลวมไปก็เข้ามาอีกหน่อยก็ได้ค่ะ อันนี้คือแก้ไข ไม่แก้ทรงที่ว่า เอาเอวเข้านะคะ มันเลื่อนได้ค่ะ เลื่อนที่ถ้าคับไปก็ถอย ถ้า แน่นไปก็ ถอยหน้าถอยหลังอะค่ะ แล้วแต่อ้วนผอมนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ได้แล้วเนี่ย บึ๊บ เนี่ยค่ะ กระดุมลูกค้าชอบหลุดลูกค้าบอก original มาจากทาง โรงงานเนี่ยค่ะ อุปกรณ์แบบนี้ไม่ได้แพงนะคะ เนี่ย20 บาทก็ได้ตั้งเยอะนะคะ ที่ร้านซังซ่าก็ใส่ตัวละ20 บาท ได้กำไรอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เจาะนิดนึงนะคะ เจาะนิดนึงพอให้เป็นรูโผล่นะคะ เสร็จแล้วก็เนี่ย หงายนะคะหงายรูตรงรูนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม แน่นๆ ตอกให้มิดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้มีรูโผล่อยู่แล้ว แต่ว่าหลุด ลูกค้าบอกไม่ทนมากเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆ เห็นไหมคะ แค่เรามีค้อนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอกตรงจุด เห็นไหมล่ะคะ ไม่ยากเนาะ ตอกกระดุมยีนนะคะ ให้ดู ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to next คลิปนะคะ เป็นคลิปที่แบ่งปัน ไม่ยากค่ะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเราจะซื้อมาตอกให้เองให้พ่อบ้านหรือ อันนี้ลงทุนไม่เยอะค่ะ ร้อย อย่างเงี้ยค่ะ100อันก็แค่25 บาทเอง หมายถึงถ้าจะเปิดร้านเย็บผ้าเหมือนช่างซ่าน่ะติดไว้นะคะ ติดที่ร้านไว้ เนี่ยค่ะ ตรงตูดของเขาเนี่ย100 ชิ้นก็20 บาทเองนะคะ แล้วตรงที่หัวตุปุ่มนั้นก็20 บาทได้20 บาทได้ประมาณ15 ชิ้นค่ะ เห็นไหมไม่แพง นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งจะตอกบ่อยค่ะ เพราะว่า กระดุมยีนกระดุมทุกอย่างอะค่ะ ที่มันหลุดง่ายๆแล้ว คือ เราซื้อมาติดไว้ไม่กักทุนค่ะ นะคะ ก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะร้านซ่อมผ้าต้องซื้อติดไว้นะคะ ไว้ตอกกระดุมยีนกระดุมอย่างเงี้ยทั่วไปอย่างที่ช่างซ่าตอกให้ลูกค้า แต่ส่วนมากถ้าเป็นยีนน่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ แต่กระดุมแบบเนี้ยยังมีกระดุมเม็ดใหญ่ก็สอยมือนะคะ แต่ท่านี้ถ้าเราความแน่นหนาก็ตอกนี้ให้เขาก็แน่นไปเลยไม่หลุดค่ะ ขอบคุณค่ะ